พริกกระเทียม ตำแรงๆ ตำมะขาม ตำมะขามน้อยบายเชฟปางจ้ะ ตำแรงๆ ออกแรงเยอะๆ ลูก
พริกบินไง แม่พริกบินอะ ใช่ไหม แม่หนูตักให้ แม่คะ อีกอันนึงหายไปไหน
ไปหยิบมา
แม่หยิบมาแล้วไม่ใช่เหรอ หายไปไหน
เจอแล้วหนู เปิดมาก่อน ปรุงรสด้วยกะปิจ้า
ตักเอง
น้ำตาลจ้า หนูไปเอาน้ำปลาร้ามา ปลาร้า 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 น้ำปลาจ้า ปลาร้าหนึ่งกระบวยจ้า ชูรสนิด ผงนัวนิดนึงจ้า ใส่ลงไป กุ้งแห้งแช่น้ำจ้า ตำมะขามน้อยใส่กุ้งแห้งจ้า